อะไร
ไม่ต้องห่วง
นี่ผมสงสัยว่าเนี่ยร้านเนี้ย
อ่ะ
มันไม่มีสีเลยเหรอ
ไม่มีสีเลยเหรอ
มันไม่มีสีเหรอ
เอาไว้สักอาทิตย์หนึ่งครับผมสีจะขึ้น
เอ้ยคือไง
คือยังไง
ลาครับผม
ฮ่าน่ะ
แน่โอ้โห
อันนี้อันนี้อันนี้นี่
ยื่นมาหน่อย
โอ้อัน
นี่
ยื่นมาใหม่ยื่นมาใหม่
นี้นี่พี่ให้ชิมเหรอ
ให้ดูครับผม
โอ้
โอ
โหเด็ดปีนเข้าร้านเป็นยังไง
้ยโอ้ โอ้
ปีนเข้าร้านเลย
ไปดูทำเป็นอ่ะ
เออป่ะนอกจากไม่ใส่สีแล้ว
อ่ะ
ผมจะถามอีกทีร้านนี้ถือว่าดังไหมครับ นี่คืออะไร
โอ้ นี่คืออะไร
ดังดังแล้วครับผม
หูดังปักแล้วมือแทบแตก
โอ้
อันนี้เป็นส่วนผสมครับ
ส่วนผสม
ผสม
มันเป็นร้านใครร้านมันครับผม
ร้านใครร้านมัน
ร้านขายร้านมัน
ร้านเขาก็ไม่บอก
อ๋อ ไม่บอก
อ่ะไม่บอกนะ
ให้ดูเฉยๆ
ให้ดูเฉยอ่ะรู้เรื่อง
อ๋อ ไม่ไม่ไม่บอกคืออะไร มันคือตัวให้ความหวานหรือว่าอะไรครับ
ความหอม
จะเป็นตัวให้ความหอมความ
อ่าความ
เรา
อ๋อ
หอม
ใช้เวลาเยอะหน่อย
เอ๊ะใช้เวลาเยอะ
ใช้เยอะอย่างเงี้ยกวนงี้กี่วัน
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
กวนสี่ชั่วโมง แล้วปกติกวนคนกวนกี่ชั่วโมง
แป๊บเดียวเขาวาดผมหน้าแตกแล้วครับ
โอ้
โอ้โห
ใส่ใหม่ทำไมต้องมีสี บางร้านมีสี บางร้านไม่มีสี
ผมไม่ได้ใส่สีอะครับ
เพราะว่า
เพราะอะไรครับ
ใส่ใจครับผม
โอ้
แน่แน่โอ้โหร้านนี้สุดยอด
ใส่ใจเล็กน้อย เอ้ย
ผมแล้วมันไม่เปลืองด้วยอย่างงี้ใช่ไหม
เราไม่รู้ได้ไงเนี่ย ประหยัดประหยัด
ยัด
ประหยัดประหยัดโอ้โหใช่
ไม่ใช่
งบน้อย งบน้อย
ไม่ใช่ มันเป็นธรรมชาติ
เออ อ่าไปต่อ
นี่ทำจากอะไรอันเนี้ย
เน้นน้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายแล้วทำยังไง
น้ำตาลทราย
มีกี่เส้นเอางี้ดีกว่ามันนับได้ไหมเอาจริงนับได้ใช่ไหมวันนี้จะนับให้ดูเหรอ
ได้ครับ มาให้ไปรับเอง
อ๋อ วันนี้เอานี่จริงๆก็จะนับให้ดูนะให้ผมนับเดี๋ยวคุณอาร์มจะกดเครื่องคิดเลขมันนับได้จริง
ครับผม ได้ได้จริงครับผม
อ่า
ๆจริง
จริง
แล้วดูว่ากี่เส้น
ครับผม
แล้วเราซื้อกันเป็นเส้น
อืม ซื้อเป็นเส้นๆไปเลย
เอ้ย
อ่า
ดีไหม
ไม่ดีอะ
อ่า วันนี้ผมไม่มีอะไรทำนะครับ
อ่า
เพราะว่ามาอยุธยาไม่มีอะไรทำมานั่งนับเส้นสายไหมเล่น
อ่า
ดังไหมทำจริงดังไหม
ดังไหม
ดังครับ
ไหนดังดังไงโอ้เห็นไหม
โอ้โหดังแน่นอนร้านนี้โอ้โห
ลั่นเลยลั่นเลย
ถ้าถ้าถ้าจะทำให้สายไหมดังกว่านี้ทำไงถ้าอยากให้ร้านดังกว่านี้ทำไง
ร้านเลย โอ้โห ทำไง
มันสูงหน่อยแล้วมั้ง
อ่ะ
โอ้โห
มีแป้งกับน้ำมันครับผม
อ่า
อ๋อแต่จะเป็นสูตรที่ว่าอร่อยไม่อร่อยคือตรงนี้ใช่ไหมของแต่ละร้าน
มีส่วนครับ มีส่วน มีส่วน
มีส่วนนะมีส่วนนะ
อ๋อแล้วตัวนี้นี่คือเขาเรียกอะไรน้ำตาลน้ำตาลเคี่ยวยังไงกี่ชั่วโมง
น้ำตาลครับผม เคี่ยวประมาณสักยี่สิบนาทีได้ครับ
ยี่สิบนาที
อ๋อ แต่ขั้นตอนยากคือตรงนี้เขาเรียกว่า ดึงสายไหมใช่ไหม
ครับผม
ดึงเส้นดึงเส้น
อ๋อดึงเส้น
นี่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 
อ๋อนี่เราจะดูนะครับวันนี้นับจริง ๆ วันนี้จะมีกี่เส้น
อ่าจะดับดูแล้วมีโอ้แต่แต่ตอนทำเขาเขาเซียนมากเลยนะ
แล้ว นี่นะครับ อุ๊ยสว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 ยคุณดูดิอุ้ยอุ้ยชูให้กล้องผมดูหน่อยว่าสวยจังเลย
เออ อันนี้
สวยเลยโคโอ้อะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้
โอ้โหย
วางประการ
ส่วนผสมกับ
เอามาคลุกกันอย่างนี้เลยเหรอ
พิเศษ
ครับผม
อ๋อ
อ๋อ โอ้โห
เอาละครับ
อ๋อนี่
ถ้านับได้เมื่อไหร่บอกนะ
เนี่ยนับแล้ว
อันนี้นะ
อ่านับแล้วนะ
เมื่อกี้หนึ่งใช่ไหม
เนี่ยสองแล้ว
เอาเอาเครื่องคิดเลขมา
เอามามามา
มันนับจริง ๆ มันนับได้จริงๆ
นั่งยิงสี่สี่
สี่สี่แล้วนะ
พี่สี่แล้วนะ
หก
คูณคูณสองคูณไปเรื่อยคูณสอง
คูณสอง อ่ะคูณสอง
สี่ แปด
แปดแปดคูณอีกสอง
แปด คูณแปดเหรอคูณเงี้ยเหรอ
คูณไปเรื่อยครับ
ตอนนี้แปดแล้วแล้วพี่กดคูณสองไว้แล้วค่อยกดเท่ากับ
คูณสองอ่าอ๋อกดคูณสองอ่านี่คูณสองไป
แปด สิบหก
คูณต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
เรื่อยๆคูณสองไปเรื่อยๆอ่ะคูณสองไปเรื่อยอ่ะ
ครับ ได้ครับ
อ่า
หกสิบสี่
หกสิบสี่
หกสิบสี่อ่า สองห้าหกแล้ว
สองหก
อ่ะคูณอีกสอง
คูณสอง
มีสอง
อ่ะห้าร้อยสิบสองแล้วอ่ะมา
อ่ะแล้วดูจำนวนตังค์ที่คุณจะจ่ายอ่ะ
อ่ะคูณไปอีกสอง
ไม่เกี่ยวกับผม
คูณยังคูณยังคูณยัง
คุณ
คูณ
คูณสอง
ที่สอง
สอง
คูณอีกสองอ่ะพันยี่สิบสี่แล้ว
อ่า
อ่ะ
เออแล้วร้านนี้คือสีมันน่ากินแบบ
แล้วหอมจริงๆมันสีเป็นคาราเมล
เอาแล้วเอา
เออเพราะสูตรสูตรสูตรใช้เลยนะครับ สูตร
ไม่มีนักใช้ครับ
สูตรไม่มีเนคไท
แน่ไม่มีขายนะ
สูตรร้านนี้คือสูตรที่ไม่มีเนคไท
อ่ะโอ้โหชอบอ่ะชอบร้านนี้สุดๆอ่ะคูณอีกสอง
เฮ้ย
คูณสอง
ถ้าจะไปทำงานมาที่นี่ได้เลย
ทำไม
เส้นเยอะ
เอาไหมครับ เส้นเยอะ
เส้นเยอะ
โอ้โหใครอยากเข้างานฝากงานมาร้านนี้
เอาเงี้ย อืดอืด
ตอนนี้ยอดแสนสามแล้วนะแสนสามแล้วแสนสาม
แสนสามแล้ว
จบที่สิบล้าน
แล้วโอ้โห
เฮ้ยขอควงนี้จริงสิ
ขอบคุณจริง
อ้าวโห
ฮ่าเลยโอ้โห
ควงไปปึ้งแล้วให้หล่นตรงนี้ได้ไหม
เมื่อกี้ เฮ้ยไม่ได้ดิไม่เอา
ต้นตรงนี้
โอ้โห โอ้โห
แสนแล้วเหรอ
แสนสามแล้ว
อุ้ยผมขอยืดบ้างได้ไหม
ไม่ไม่น่าจะไหวนะ
ได้ครับ
เฮ้ยลองดู
อ้าวโอ้โห ตอนนี้ยอดห้าแสนสองหมื่นสี่พันเส้นนะโอ้ยกูยืดไหวไหม
ยืด เอายืด
ไม่น่าไหวนะดูทรงแล้ว เอา
เดี๋ยวของเขาเสียพอ
อืมได้
เอา
ได้เลย
เอา เอาเอา
เอาเลยเต็มที่
ยืดน่าจะขาดแล้วครับ โอ้โห เป็นไงครับ
โอ้โห
ได้ไหม
โอ้โห
ได้อีกไหม
ได้
ไปอีกเหรอ
โอ้โหเอาเอาเอาโอ้
มันจะกินแรง
นี่เพราะว่าช่วงนี้สนับสนุนโดยนี่
เฮ้ย คุณไทยอินรายการผมเหรอ
น้ำพริกอร่อยอีหลีนะ
โอ้
อ่า น้ำพริกของร้าน 97
ตากล้องอ่านตากล้องอ่านครับตกี่บาทครับ
สองล้านเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองค่ะ
สรุปว่าสรุปว่ากินกี่ร้านครับผม นี่ห้าสิบบาท
สองล้านเลยนะอ่ะพูด
สองล้านเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองเส้นครับ
สองล้านเก้าหมื่นเจ็ดพัน
โอ้โห
มันนับได้จริง ๆ นะ ร้านบางอาบิดีนนะครับ ต้นตำรับของฝากจากอยุธยานะครับ เออสดชื่นนะครับ อาร์มออยลีนะครับ
อยากกินร้อนหรืออยากกินแฉะ
เอา
จริง ๆ แล้วมันอร่อยอะไรอร่อยกว่ากัน
ก็แล้วแต่บรรยากาศอ่ะ
งั้นขอแบบร้อนกับแบบ
ได้เลยห่อให้ผมเลย
ถ้าแบบร้อนแล้วไปยืนกลางแดด
เอาโอ้โห
อ่างั้นวันนี้เราจะชื่นจะให้อาร์มเรากินแบบร้อน
อะไร เฮ้ย
เอาไป
กินร้อนจากเตาใช่อย่าไปกิน
เออ แล้วแล้วจะกินแฉะกินตรงไหนครับ
กินแฉะ
กินในน้ำ
อืม
กินน้ำ
ถ้าซึ่งข้างหลังตรงนี้มี
มีคลอง
ได้
แม่น้ำแม่น้ำ
แม่น้ำเลย
ครับ
โอ้โห
ตรงนี้แม่น้ำอะไรครับ
ครับแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่า
แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้มีจริงๆอ่ะ
อ่าจริง
มาแล้วต้องไหว้
มาแล้วไหว้
อ๋อมาสามตีไปครับไหว้ครับ
ไปครับ มาอ่ามา
ขายชุดเท่าไหร่
ดูตามเท่าที่เห็น
อ่าจุ
คุณถามไหมว่าขายยังไง
ขายยังไง
อ่าไปไง
เอาตังค์มาแล้วก็เอาของไปครับผม
อ่าเนี่ยโอ้โห
ทีละร้อยครับผม
ทุกร้อยเอาเลยครับอ่านต่อเลย
ชุดละร้อย อ่าชุดละร้อยพอดิครับ
ไม่ได้
โอ้ย
ตังค์ไม่เป็นไรไม่ต้อง
เฮ้ยต้องดิไม่ได้โอ้โห
ไม่ได้
ตังค์ไม่สำคัญ
อะไรสำคัญเงิน
เอ้ยอะไรสำคัญ
ทอง
เพราะ
ไรสุดในสามโรคครับผม
ครับ
โรคอะไรบ้าง
หัวใจความดันแล้วก็เบาหวานครับผม
นี่เลยครับมาใกล้เลยครับ
ช่วงนี้
อันนี้คือประหยัด
อันนี้ชิม
ปกติให้กินคนละอัน
เออ
ตอนนี้เห็นช่องดังคือให้ทั้งอันเลย
ถ้าช่องดัง ให้ช่องดัง ช่องเจ็ดถ้าช่องเจ็ดสมมติอ่ะสมมติช่องเจ็ดสี่มา
ช่องเจ็ดช่องดังให้เท่าไหร่ ช่องเจ็ดสี่มาให้ไงให้เท่าไหร่
ช่องเจ็ดสี่มาให้ไง
ถุงเลยยกถุงเลย
ถูก
ยกถุงยกถุงใหญ่เลยกินเลยครับเชิญ
อ่ะอันนี้คือถ้าเป็นทีวีถ้าเป็นทีวีมาคือเอายกถูกไปเลย
ใช่ ใช่ยกถุงเลยถุงใหญ่เลย
แล้วถ้าเป็นแบบว่าแบบรายการผม
เราบริการดี
อ่า
เราม้วนให้
อ่าม้วนให้
โอ้ให้โอ้โห
ม้วนให้แล้วก็ตัดให้อีก
นี่ไงอีกโอ้โห
ตัดให้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร
อะไร
มันเปลือง
อ๋อ ที่ให้ยีเล็กๆเนี่ยมันเปลือง
คุณ
ใช่
โอ้โห แล้วตอนนี้ผมบอกเลยเป็นช่วงสนับสนุนโดยน้ำพริก
มาแล้ว
มาอีกแล้ว
รอยอีหลีนะ
พริก
โอ้โห นี่ผมกิน
ซื้อได้ที่ไหนไอ้นี่เขาสปอนเซอร์
ซื้อได้ที่เพจรอยอีหลีนะ
เออพอเข้ามาเข้ามา
เยอะๆหวานนะอ่า
สายใหม่เนี่ยอาจจะเป็นเส้นนะครับเอาใหม่ไม่ได้คิดไม่ทัน
อ่า
สายใหม่อาจจะหวานแต่ผมไม่อยากให้คุณเป็นหวานใจผม
อ่าแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมจะให้นะครับคนละถุงเอาไปเลยครับ
ไป ไม่ใช่
ไม่ใช่ใส่ใหม่ไปด้วย
โอ้
เอาไปคนละถุงไปกลับบ้านไปครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ่ะนี่ใส่ถุงแป้งใส่ถุงด้วย
แป้งครับแป้งด้วย
นับนะครับนับ 25 บาท
แป้งด้วยนะ อ่ายี่ห้าบาท
25 บาท
ห้าสิบบาท อ่า
ร้านนี้ห้ามมาเช้า
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ เขาไม่เรียกว่าสายไหม
ทำไม
ต้องมาสามสี่โมงถึงเรียกว่าสายไหม
อ้าวโห มุกเยอะด้วยกันร้านนี้
อันนั้นแป้งเขาใส่แป้งยัง
จำไว้นะครับ มันเป็นสาระนะ
ใส่แป้งไหม
ถ้าคุณมาสายคุณจะกินสายไหมแต่ถึงจะกินสายไหม
อ่า
แต่มันไม่สายที่เราจะรักกัน
ฮ่าแหละโอ้โห
ตบสวยตบสวย
อ่าโอ้โห
อาบิดีน
นี่สายไหมบางอาบิดีนะครับ
บางอาบิดีน
ไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่น
ไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นสายไหมบางอาบิดีลงท้องกันเอาไป
ไม่
ไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นไม่อร่อยไม่ต้องมาซื้อ
ง่ายอร่อยอร่อยอร่อยอืมดี
โอ้
ยอด
เออ
มันหอมมันนุ่ม มันหวานนี่กำลังดี
หมดเจ็ดชุดครับผมแป้งหมดแล้วครับผมเหมาหมดเลย
รวมรวมที่รวมที่ให้เขาไปด้วย
รวมรวมไปด้วย
ครับผม อ่า
อ๋อนี่คือผมเหมาเหรอเนี่ย
ได้ครับผม
กี่บาทจ๊ะ
ทั้งหมดเจ็ดร้อยบาทครับ
เจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาท
ต่อด้วยเออ
ครับผม นะถูกก่อนได้ไหมถูกจะได้ผูกพัน
อ้าแล้วโอ้โห
เอาแบงค์พันไปถูกจะได้ผูกพัน
โอ้โหได้ผู้พัน
ไม่มีสี
ไม่มีสี
ถ้าคุณมาอยากกินสีไปข้างหน้า
อ่า
หรือก็ถอยหลังไป
อ่า
อ่าเหงา
ร้านโรตีสายไหมอาบิดิน ภาควิหกอยุธยา ตรงข้ามโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้ต้องเชิญ
เหนื่อยเลย ร่อยหลี
อาพีด
สดชื่
ี
น
อ่า
เขาบอกว่าอย่าไทยเบอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมองไม่เห็น
อ๋อถ่ายเบอร์เบอร์มองไม่เห็น
เออเบลอเบอร์พระเบอร์
เบอร์ว่ารักแท้แปะว่ารักเธอ
ฮ่าแหละโอ้โห
0 8 7 8 2 7 0 3 1 8 โทรมาเลยจ้า
อ่า อ่าโทรมาเลยขอสายฟังอบิดินอ่า
อ่า